สวัสดีครับทุกคน เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยจ๊อบเขามีงานที่ต้องถ่าย vlog นอกสถานที่ ซึ่งด้วยความที่ช่องพวกเราเป็นช่องเล็กๆ สปอนเซอร์ก็จะกดราคา ไม่ใช่ ด้วยความที่พวกเราไม่มีอุปกรณ์สำหรับถ่ายนอกสถานที่ที่ดีมากนัก ผมเลยให้จ๊อบยืมไมค์กล้องตัวหนึ่งไป ซึ่งมันก็คือไมค์อันนี้ และเรื่องราวเสียงตายของจ๊อบก็เริ่มขึ้นจากตรงนี้นั่นแหละ หลังจากถ่ายมาเสร็จจ๊อบก็ได้บอกผมว่า ไมค์ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่จ๊อบไม่ได้พูดแบบนี้จ๊อบบอกว่าไมค์ที่ยืมไปมันมี noise ผมก็แบบเฮ้ยไมค์ไหนมันก็ต้องมี noise กันทั้งนั้นแหละ แต่
กลางยัง
นี่ไม่ได้เป็นคลิปเดียวนะ เป็นทุกคลิป อันนี้ปัญหาใหญ่เลย ในทางคอมพิวเตอร์เนี่ย เสียงคือคลื่นที่เก็บเป็น sequence ของตัวเลขจำนวนจริง สมมุติว่าเลขตัวนี้คือเสียงพูดบวกเสียง noise ถามว่าถ้าเอาเสียงพูดอย่างเดียวต้องเป็นเลขอะไร ไม่รู้ ใครจะไปรู้ โดยผมก็ได้เอาเสียงไปเข้าโปรแกรม Audacity วิธีที่โปรแกรมนี้ใช้คือ เขาจะเก็บ Profile Noise แล้วก็ลบเสียงช่วงความถี่นั้นให้ แต่เสียงที่ได้มันจะเป็นแบบนี้
สยามสแควร์ซอย5นะครับสยามสแควร์ซอย5นะครับ
ถ้าเกิดทุกคนฟังดีๆเนี่ย เสียงมันจะออกก้องๆแปลกๆ ไม่มีคุณภาพสักเท่าไหร่ ซึ่งเราจะสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่าเสียงเนี้ยเราเอาไป denoise โหโห สงสัยต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะ ถ่ายใหม่ไหมเพื่อน
ฮะ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
คือจ๊อบบอกว่าจะไปถ่ายใหม่ แต่ก็เสียดายช่วงคุยกับหมอ คือหมอคนนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่หมอประจำมันเลยไปถ่ายซ้ำไม่ได้ ผมเลยลองสิ่งนี้สิเพื่อน ตอนนั้นผมไปเจอโปรเจกต์อันหนึ่งชื่อว่า Full Subnet โปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เขาจะเอาเสียงมาทำการ denoise ด้วย AI หรือ Deep Learning เรามาลองดูผลลัพธ์ที่เขาโชว์กัน
Bringing in petticoats. At twilight on the 12th day. Bringing in petticoats. At twilight on the 12th day.
ดีแบบ too good to be true เลยอะโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาใช้ Deep Learning ในการเรียนรู้เสียงที่มี noise 2 ช่วงความถี่ คือ full band กับ sub band ผมรู้ ทุกคนไม่เข้าใจหรอก เอาเป็นว่าเอาเสียง noise เข้า Deep Learning แล้วก็เอาเสียงที่ไม่มี noise เนี่ยมาสอนมันอีกที จบ และด้วยความที่โปรเจกต์นี้มันเป็น Open Source ดังนั้นโค้ดของเขาเนี่ย ไม่สิ โค้ดของเรา พอผมเอามาลองกับคลิปที่ผมถ่ายเล่นๆ นี่คือเสียงที่ได้
เออ ได้ยินก็แย่แล้วใช่ไหมเสียงดังขนาดนี้ไม่ได้ยินอะถูกแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4
พอไปลองกับคลิปของจ๊อบ
โลหะไม่ใช่พลาสติกนะครับ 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 มาแตกออกจากกันไม่ได้เป็นแบบคมใช่ไหมครับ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 
ถือว่าตัดเสียง noise ออกไปได้ดีมากๆ แล้วก็ยังคงความเป็นธรรมชาติของเสียงเอาไว้ได้ แต่ถ้าเกิดเราฟังดีๆ บางช่วงที่จ๊อบพูดมันก็ยังมี noise อยู่บ้าง ซึ่ง noise เล็กขนาดนี้เราสามารถแก้ได้หลายวิธี เช่นใส่ sound effect ในโปรแกรม editor ก็ได้ แต่จ๊อบบอกว่าแค่เอาเพลงมาใส่มันก็คือโอเคแล้ว จริงปะ
เป็นหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเจาะในแต่ละจุดกันนะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโซนเป็นหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเจาะในแต่ละจุดกันนะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโซน
Nice และตอนนี้นะครับ คลิปนี้ก็ถูกเอาไปใช้ในช่อง Inorin เรียบร้อย ใครที่อยากเห็น use case จริงก็ไปดูที่ช่อง Inorin ได้ ลิงก์อยู่ใต้ description พูดกันตามตรงเลยคือ ตอนแรกเนี่ยที่ผมเห็นว่า เฮ้ย ไมค์มันมี noise เนี่ย ผมนี่แบบ ตายแล้ว โอ้แต่พอมาเจอโปรเจกต์นี้คือแบบมันช่วยไว้ได้เยอะจริง ๆ นะครับ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีอีกอันหนึ่งเลย ถ้าเกิดทุกคนฟังเสียงแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็ต้องขอบคุณ member ทุกคนด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย